ดวงชะตารายวัน วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมดวงดาว และวันในทางโหราศาสตร์ วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปฏิทินจันทรคติ ตรงกับวันจันทร์ แรมสามค่ำ เดือนหนึ่ง เดือนอ้าย ปีมะเสง เป็นวันพระหรือไม่ ไม่ใช่วันพระ การเคลื่อนที่ของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดาวจันทร์ สอง โคจรสถิตในราศีสิงห์ ธาตุไฟ ส่งผลต่ออารมณ์ที่มุ่งมั่น อยากแสดงออก ต้องการการยอมรับ และมีความคิดสร้างสรรค์ ดาวอาทิตย์ หนึ่ง สถิตในราศีธนู ธาตุไฟ ร่วมกับดาวพุธ สี่ เน้นเรื่องการสื่อสาร การเดินทางไกล การศึกษา และการเจรจากับต่างชาติ ดาวพฤหัส ห้า สถิตในราศีเมถุน ธาตุลม เล็งกับดาวอาทิตย์และดาวพุธ อาจส่งผลให้เกิดความขัดแย้งทางความคิด ระหว่างผู้ใหญ่กับผู้น้อย หรือระหว่างเหตุผลกับอุดมการณ์ ดาวอังคาร สาม สถิตในราศีกรกฎ ธาตุน้ำ ส่งผลถึงความมุ่งมั่นในเรื่องครอบครัวที่อยู่อาศัย แต่ก็อาจทำให้เกิดอารมณ์หงุดหงิดง่าย ดาวเสาร์ เจ็ด สถิตในราศีมีน ธาตุน้ำ เป็นวันดีหรือไม่ดี เป็นวันกลางๆ เนื่องจากเป็นวันจันทร์ ซึ่งดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือน เหมาะสำหรับงานที่ต้องใช้เสน่ห์ การบริการ การเจรจา แต่ควรระวังความขัดแย้งทางความคิด จากอิทธิพลของดาวพฤหัสที่เล็งอาทิตย์ สิ่งที่ควรทำ การเจรจาที่เน้นความอ่อนโยน งานบริการ การดูแลผู้ใหญ่ การเริ่มต้นโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การทำบุญเกี่ยวกับน้ำ หรือแสงสว่าง สิ่งที่ไม่ควรทำ การปะทะคารมโดยตรง การตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่น การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง วันสำคัญของไทย ไม่ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ หรือวันสำคัญทางศาสนาของไทย วันสำคัญที่ใกล้ที่สุดคือ วันที่ สิบ ธันวาคม วันรัฐธรรมนูญ สรุปดวงชะตาภาพรวม ประจำวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับแรมสามค่ำ เดือนหนึ่ง ปีมะเสง วันนี้เป็นวันที่พลังของเสน่ห์ วันจันทร์ และความมั่นใจ ดาวจันทร์สถิตราศีสิงห์โดดเด่นมาก ทำให้เป็นวันที่เหมาะกับการแสดงออก การนำเสนอ และการเข้าสังคม อย่างไรก็ตาม อิทธิพลของดาวพฤหัสที่เล็งกับดาวอาทิตย์ อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง ทางความคิดกับผู้ใหญ่ หรือความเห็นที่ไม่ตรงกันได้ ข้อดี การเจรจาที่ใช้ความอ่อนโยน จะมีคนเมตตาช่วยเหลือ มีความคิดสร้างสรรค์ที่โดดเด่น ผู้คนให้ความสนใจ ข้อเด่น งานที่ต้องใช้คำพูด งานบริการ งานศิลปะ การเข้าสังคม และการวางแผนธุรกิจ ข้อด้อย อาจเกิดการปะทะทางความคิดกับผู้ใหญ่ อารมณ์แปรปรวนอยากเอาชนะ และการยึดทิฐิเป็นที่ตั้ง สิ่งที่ควรทำ นำเสนอผลงานที่มั่นใจและใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มที่ พบปะผู้คน เจรจาด้วยความสุภาพ อ่อนน้อม ตรวจสอบเอกสาร สัญญา และข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ สิ่งที่ไม่ควรทำ การโต้เถียงกับผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชาโดยใช้อารมณ์ การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการให้คนยืมเงินโดยไม่จำเป็น การยึดมั่นในความคิดของตนเองจนไม่รับฟังผู้อื่น เลขนำโชค เน้นเสน่ห์และการสื่อสาร สอง สี่ เลขเสริมดวง เน้นผู้ใหญ่ และความสำเร็จ หนึ่ง ห้า ทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำดื่มสะอาด เสริมดวงวันจันทร์ หรืออุปกรณ์ให้แสงสว่าง เช่น หลอดไฟ เทียนไข เสริมดาวอาทิตย์ และลดแรงปะทะ หรือบริจาค หนังสือ และอุปกรณ์การศึกษา เสริมดาวพฤหัส อานิสงส์นี้จะช่วยเสริมเสน่ห์เมตตา ลดแรงปะทะทางความคิด และทำให้ผู้ใหญ่เอ็นดู สรุปคำแนะนำ วันนี้ สติและความอ่อนน้อมต้องมากกว่าทิฐิและอารมณ์ ใช้เสน่ห์และความคิดสร้างสรรค์ที่มีให้เป็นประโยชน์ แต่เมื่อต้องเจรจาเรื่องสำคัญ ต้องใช้เหตุผลและข้อมูลที่ชัดเจน ความอ่อนน้อมถ่อมตนจะนำพา